สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนทางใกล้ทางไกลค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ ตำบักหุ่งเหิมใส่บักกอกค่ะ จัดบักกอกใส่สองหน่วยแล้วน้ำดำอุ้มหุ่มอยู่ค่ะ เอา กิน กินบ่าวญ้อ กับลวกเส้นหมี่ค่ะ ผักหอมเปรย์ค่ะ กับกะแกล้ม ยอดใบมะระค่ะ ดอกแค เอากินเลยค่ะ พู้นน่ะ น้ำ โอ้ย
คักบ่ คุยไปนะ
คักคัก ลวกเส้นหมี่ค่ะครับ
โอเคครับ เฮ้ย ตำบักหุ่งเลย
มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ แคบหมู แคบหมูก็บ่มีเลย หาก็บ่ได้ บ่ได้เข้าตลาดค่ะ คักคือเก่า คักเลยเนาะ บักหุ่งเหิมจะบ่เป็นสีบักหุ่งเหิม
เอาหอมเปรย์ครับ กินไปเรื่อย ขอบคุณครับ
คักเนาะ น้ำบักกอกซ้ำปื้อๆ
รสใหม่ๆ
ครับ เข้ากันคักปานหยัง ลวกเส้นหมี่ ตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่ครับ คือตำบักหุ่งเลย
ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่วค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ อาหารอีสานเฮาค่ะ แซ่บคือเก่า
สุดยอดครับ
เขืออ่อน หวานดีปานหยัง
ตักใส่ขี้นกเลย
คักเนาะ เอาหอมเปรย์ยุบเลยค่ะ ครับ เพื่อเคลียร์หนทาง
เริ่มเที่ยวหลายแล้วนาย หน้าบ้านยายนาง
เที่ยวหลายแล้วค่ะ เส้นนี้สอดออกไปนี่ก็สอดตลาดแลงศรีพนาค่ะ
ตลาดเซกา
ตลาดเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ สอดเลย สอดหลังโรงเรียนมัธยมเซกาค่ะ แซ่บเยี่ยมมือคือเก่า คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ โปมๆ มันตรงเนี้ยมันเบิด
เส้นหมี่ครับพุ้นน่ะ
กินยามใดก็แซ่บ เส้นหมี่ลวกสองห่อ คือบ่ได้หน่อยเด้ สองห่อก็ได้
หอมครับ
ครับ บ่มีแนวกับหลายก็แซ่บคือเก่าเนาะเฒ่า
มาเบิดรู้แล้ว
ง่ายๆ บ้านๆ เฮา
คุณนะครับ
ต้องหยังมากมาย คัก หอมเปรย์ยุบตำบักหุ่งมาแล้วเข้ากันขนาด
ไปแล้วครับ
บักหุ่งกรอบๆ มาเสียงหยำ
ลมครับ
ลมหนาวเขาเพิ่นเอาหนาวมาส่ง
ลมหนาว ลมหนาว
<laughs> ให้การเลยได้เนาะ เอ้า คลิปนี้ยายนางถ้ากินบ่ดีบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ ถืกใจกะไลค์ค่ะ มักกะกดแชร์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยายนางฝากบุญขอบบุญขอบคุณค่ะ ที่พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายนางค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
กิ้วกิ้ว